ตัวพี่เป็น auditor ตรวจให้การรับรองระบบถูกปะที่ก็รู้ว่าครัวจะต้องทำยังไงถึงถูกสุขลักษณะถูกไหมและต้องปรุงอาหารอย่างไรให้ถูกสุขลักษณะและสะอาดและปลอดภัยต่อผู้บริโภค ดังนั้นนอกเหนือจากการเลือกวัตถุดิบดีแล้ว จัดเก็บก็ต้องดีด้วย first in first out คือมาก่อนใช้ก่อน ต่อมาคือพี่สามารถคุม
Okay.
cost เพราะว่าคุมต้นทุนได้ง่ายขึ้น เหตุผลที่พี่คุมต้นทุนได้ขึ้นเพราะว่าใช้ระบบในเรื่องของ ISO เข้ามาจับ ตัว ISO เองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมปริมาณ เราเรียกว่า mass balance ระบบต่างๆที่พี่เรียนรู้มาตลอด สิบเจ็ด ปีเนี้ยได้ถูกเอามาใช้กับธุรกิจกล่องแทนรัก แล้วมันก็สามารถคุมในเรื่องของ cost หรือว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องวัตถุดิบได้ พี่คิดค่าใช้จ่ายวัตถุดิบเนี่ยคิดถึงขนาดที่ว่าพี่ต้องรู้เลยว่าข้าวสวย
Okay.
หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ที่มาใช้ในการทำเมนูข้าวคลุกน้ำพริกอะมาจากข้าวสาร แปดสิบ กรัม และข้าวสาร แปดสิบ กรัม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ นึกออกไหมพี่ต้องรู้แบบนี้เลย แล้วนี่คือวัตถุดิบข้าวอย่างเดียวนะ ต่อมาคืออะไร ค่าแรงค่าไฟในการหุงข้าว ค่าแรงในการหุงข้าว อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วตกลงข้าวสวย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมใช้ต้นทุนอะไรบ้าง พี่คิดละเอียดขนาดนี้เลย นี่คือสิ่งที่ ISO สอนพี่มา พี่เลยเอามาใช้